ทีนี้ลบมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะศูนย์พิสูจน์หลักฐานแปดค่ะก็ได้มีการเปิดอาคารที่ทำการลังไม้ที่ตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ แรกแต่วานี้นะคะพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์ผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจเป็นประธานเปิดอาคารที่ทำการศูนย์พิสูจน์หลักฐานแปดลังไม้ค่ะตั้งอยู่ที่ถนนจุลจอมเกล้าตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีพลตำรวจตรีสมภพผุดซี่นะคะผู้บังคับการศูนย์พิสูจน์หลักฐานแปดมีข้าราชการตำรวจในสังกัดในอำเภอพุนพินหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่และก็แขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีค่ะ
ครับโดยประธานในจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยประกอบพิธีทรงพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ชัยยมงคลคาถานะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ประธานลั่นของชัยและก็เปิดป้ายอาคารหลังไม้นะครับมีการเปิดป้ายอาคารหลังไม้กันนะครับ
ค่ะ
และก็โดยอาคารแห่งนี้นะครับหน้าที่ทำการศูนย์พิสูจน์หลักฐานแปดเนี่ยได้รับงบประมาณก่อสร้าง ห้าสิบหกล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเริ่มก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแล้วเสร็จเมื่อวันที่เก้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งศูนย์พิสูจน์หลักฐานแปดนะครับมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพขีดความสามารถของหน่วยงานทุกๆด้านอย่างต่อเนื่องตามนโยบายของสำนักงานสามารถรองรับงานสืบสวนสอบสวนได้อย่างมีประสิทธิภาพให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลเพื่อความเป็นเลิศด้านนิติวิทยาศาสตร์และที่สำคัญที่สุดนะครับคือประชาชนเชื่อมั่นศรัทธาและเป็นที่ยอมรับในกระบวนการยุติธรรมนั่นเองครับเดี๋ยวนี้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งสำคัญนะในการพิจารณาคดีครับน้องยิ่งออมกระซูนอยู่ที่ท่าข้ามผุนพินนะครับเดิมก็เป็นที่ตั้งของสำนักงานตำรวจภูธรภาคแปดนั่นเองนะครับ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ